ที่ออกตัวได้ด้านหน้าค่ะครับมีหลายคนมาบอกถ่ายรูปปุ๊บลูกเลยครับอย่าลูกหนีค่ะลูกอยู่ด้วยกันมาใกล้ๆกันให้กันมาอัเนีย้อันนี้ เราหันตัวเลยหรกล้องอยู่ไหนคะกล้องมากนิ้วกล้องกอตรงนี้ตรงนี้่เดิมที่มที่เดิมย่อๆาอยเข้ามาเข้ามาันเ้น่ว้่ราขานอกเข้า่คคอค ok anh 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 đi anh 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 กงอให้เหมือนกันด้มีแ่้มไม่นด้ไม่ไดนไม่ได้ทไม่ได้โอเะครับเอายั้ไงเดินสองสามดีอ้วโอทีนึงเลยครับร้อยสามาเคดังๆเลยนะี้ันวิดีโอวิดีโอวิดีโอวิดี้อโอเค

พี่พีมหมุนมือมาหน้าค่ะโอเคชื่อพีมร้อหมุนมือกูเหรอพี่ชดยนี่หมุนมือพี่ชายขอหน่อเป็นมิเลโรได้่ะอะไรค่ะอะไรค่ะแจ้งจังอ่นต้อย แล้วก็เดี๋ยวจะสุดท้ายก็เดี๋ยวมอปปเงินบริจาคให้ทางตัวแทนสมาคมคุยกันมาตาบอดนะครับบริจาคัอาชีพด้วยนะครับทำงานบริหารด้วยนะครับผมมาร่วมร่วมะครับ

จรม่มพี่เนี่ยถ่รูปรโอเคเดี๋ยวรปกนนะครับไหนๆกครับกๆไต่อย่าใสุายนนเรเอาๆโอเคครับเดี๋ยวมาถ่ายแล้วก็ไปนะท่นนี้นะครับโอเคครับโอเคนีนะครับมาหนึ่งสองสามแย หน่งอานไลนะครับความเป็นศิลปินของน้องมีได้ยังประโยชน์เฉพาะตัวน้องและครอบครัวแต่ยังประโยชน์ต่อสังคมเรามาช่วยสร้างสังคมที่ดีร่วมกันนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนครับตอถ่ายป้ายตรงนี้หน่อยครับ